สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูงานแก้วีโก้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้จะเป็น อี พี สองแล้วนะครับก็คันนี้รายละเอียดงานติดตั้งของเดิมเนี่ยมีอะไรบ้างก็ตามไปดูที่ อี พี หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ ใต้คลิปให้นะครับถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า งานหน้าร้านค่อนข้างจะยุ่งมากเลยครับแล้วก็ งานเร่งก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาลงนะฮะก็ ก็เดี๋ยวพาดูรายละเอียดนะครับว่าคันนี้แก้ไขอะไร เพิ่มเติมไปบ้างนะครับโอเคไปกันเลย เอาล่ะ
ร้อยสามเจ็ด ห้าสิบสองเฮิร์ต
กี่เฮิร์ต ฮะ
ห้าสิบสองเฮิร์ต
ครับ
ร้อยสามเจ็ด
เดี๋ยวลองแก้ไขดูแล้วว่าความถี่ได้ความดังจะได้เป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราลองวัดอ่า test ผ่านเพลงนะครับอันนี้เดี๋ยวเราใช้เพลงต่ายอรทัยนะแล้วก็เปิดจากตัวจอนะจอ Android นะครับ ตัวเพลงเนี่ยจะไม่ได้ลงลงใน YouTube นะเพราะว่า เพลงพวกนี้มันติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเปิด ผ่านเพลงธรรมดามันจะดังสักกี่ ดี บี นะครับ นะครับก็ใน ตู้ สิบสองนิ้วนะครับ โอเคไปเลย ก็ระบบไฟที่สมบูรณ์แล้วนะครับเปิดผ่านเพลง ก็ได้ความดังอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับก็อันนี้ก็จะเปิดประตูสองด้านนะครับ เปิดหมดเลยนะครับ เปิดแคปเปิดอะไรหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ วัดเป็นค่าความดังสูงสุดนะครับก็คือ test tone นะครับก็จะดูว่ารถคันนี้ความดังสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ นะฮะ ก็เปิดผ่านบลูทูธเหมือนกันนะครับบลูทูธจะมี เพลงสำหรับ test ความถี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ เป็นแบบกวาดนะครับก็จะเป็น อ่า เนี่ยพอความถี่ก็จะขึ้นเป็นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้ โอเคไปเลย นี่ช่วงหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ เจ็ดสิบเฮิร์ตซ์ ก็ช่วงเจ็ดสิบเฮิร์ตซ์ครับความดังสูงสุดของรถคันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวดูรายละเอียดอย่างอื่นกันครับก็ เบื้องต้นเลยก็จะเป็นที่ระบบไฟนะระบบไฟคันนี้ก็ เปลี่ยนไดใหม่นะไดเดิมก็อยู่ประมาณนี้ถอดมาแล้วนะลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นไดใหม่นะฮะก็ เปลี่ยนใส่ไดตรงรุ่นมาซึ่ง ไฟ มันน่าจะไดมันน่าจะเสียด้วยนะเพราะว่าไฟเนี่ย ไดลูกนี้ที่ผมถอดออกเนี่ยลูกใหม่ๆเนี่ยมันชาร์จอยู่ที่ สิบสามจุดสอง เอง ซึ่งปกติมันใช้ไม่ได้นะครับถ้าไฟขึ้นเท่านี้ ไฟมันขึ้นน้อยไปนะครับมันต้อง มาตรฐานของวีโก้เนี่ยมันผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วแล้วเนาะก็ไปย้อนดูเอานะครับก็อันนี้เราเปลี่ยนไดใหม่แล้วก็จะเป็น เป็นใส่ไดหนึ่งร้อยห้าสิบไฟก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก็คือชาร์จอยู่ที่สิบสี่ขึ้นไปนะครับไม่เกิน สิบสี่จุดสี่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ระบบไฟก็ประมาณนี้แล้วก็จะมี ทำ เปลี่ยนบาร์บัสตรงนี้ให้ใหม่นะเป็นทองแดงใช้ทองแดงแท้ไฟจะสะดวกดีกว่าเดิมเขาจะเป็นเหล็กนะ ก็อันนี้ก็เก็บสาย ดุกงูฮะเก็บความเรียบร้อยให้ใหม่ก็สวยงามนะครับแล้วก็เพิ่มสายกาวในจุดต่างๆแล้วก็จุดที่สำคัญก็จะทำให้เลยทีเดียวนะครับ ก็มี ส่วนด้านในคันนี้ก็จะมี ปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยมาให้ไล่เรื่องระบบสายไฟใหม่ทั้งหมดแล้วก็เรื่องเสียงเรื่องอะไรใหม่นะครับ อันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมเรื่องแผ่นแดมนะครับปูพื้นแผ่นแดมใหม่นะครับแล้วก็อุดรอยรั่วต่างๆเพราะว่า รถ ของเดิมเนี่ยตู้เนี่ยจะยึดยึดน็อตมาเยอะมากเลยยึดมาประมาณสัก หกเจ็ดรูผมว่าเป็นสิบสิบรูนะครับก็ แล้วก็ อุดรอยรูต่างๆที่ถอดออกนะครับแล้วก็แดมเพิ่มนะครับส่วนเพราะว่าเขาแดมมาสั้นนะครับก็แดมยังไม่เต็มตู้นะครับก็แดมมาให้เต็มเลยนะครับ ส่วนความยื่นความยื่นเนี่ยเท่าเดิมผมว่ามาตรฐานของของเกือบทุกๆร้านเนี่ย จะทำความสูงความยื่นของตู้เนี่ยอยู่เท่าๆกันอยู่แล้วอันนี้จะเป็นของใหม่นะฮะแล้วก็เดี๋ยว ดูเทียบกับของเดิมเนี่ยก็ยื่นเท่าเดิมส่วนความสูงเนี่ยเท่าเดิมอยู่แล้วครับความสูงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหนีเรื่องสิบสี่นิ้วเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้เราจะทำเป็นตู้ฟาดนะฮะตู้ฟาดให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้นแผงหลังใหม่ อันนี้ลูกค้าให้ขึ้นแผงหลังใหม่เลยก็คือทำเป็น ย้าย power amp มาให้นี่ทั้งหมดเลยเดิมเนี่ยจะมีไว้ใต้เบาะอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ย้ายมาหมดเลยทีเดียว มันจะเป็นการจัดการระบบสายไฟได้ง่ายกว่านะก็แนะนำลูกค้าไปนะ ส่วนชุดนี้ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อใช้งานนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็เป็นของแนวของที่ร้านเนี่ยผมจะไม่ได้เน้นใส่ลำโพงเยอะอยู่แล้วแต่ถ้าลูกค้ามีมาแล้วเนี่ยก็จะจูนเป็น rear fill นะครับก็คือ จะไม่ได้มีความดังเยอะนะเท่ากับข้างหน้าไม่งั้นเสียงมันจะตีกันนะครับมันจะกลายเป็นหักล้างนะครับก็จะจูนเป็น rear fill ไป คือขับรถฟังหรือชะโงกไปฟังเนี่ยจะได้ยินนะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเอ่อเดิมเนี่ยเขาไม่มีแผงเนี่ยก็ไม่มีมีพัดลมมาแค่ไม่มีระบบเป็น air flow ก็คือหมายความว่าไม่ไม่มีลมเข้าลมออกนี่ผมทำเป็นใส่พัดลมเพิ่มไปเป็น มีลมเข้ากับลมออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่าด้านนี้จะเป็นแผ่นใสนะครับแผ่นใส ลมมันจะได้ flow ข้างในนะครับ ส่วนระบบไฟด้านในเนี่ยจะมีของเดิมเขาจะเป็น super capa อยู่แล้วมีอยู่แล้วนะครับก็ใช้ยังใช้อยู่นะครับแล้วก็ ส่วน power amp เนี่ย power amp ที่ขับเสียงกลางเสียงแหลมอ่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือว่ารุ่นนั้นมันคุณภาพมันไม่ค่อยดีลูกค้าอ่าตัดสินใจให้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแอมป์ไปอีกหนึ่งตัว อ่าเริ่มจะทำเยอะแล้วนะครับ <laughs> ก็แผงซาวก็ขึ้นใหม่รูปแบบก็เป็นสไตล์ของที่ร้านครับ ก็ส่วนตู้เนี่ยปกติที่ตู้ของที่ร้านเวลาผมทำเนี่ย ยึดลงพื้นเนี่ยผมจะยึดด้วยน็อตใหญ่เลยทีเดียวนะครับเห็นไหมน็อตใหญ่เป็นน็อตเบอร์สิบทีเดียวแล้วก็ไม่ต้องซอยยึดเยอะๆไม่ต้องยึดครับแค่นี้อยู่แล้ว ถ้าติดกับแผ่น damp ประเภทแผ่น damp ที่เป็น เป็นประเภทยางดำนะครับ พอเดินความร้อนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นยางแผ่น damp เนี่ยมันก็จะละลายติดกับตู้แผ่น damp เนี่ยต้องเลือกให้ ให้เหมาะสมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะติดฟอยล์กันอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะถ้าพี่ติดฟอยล์กับไปกับกับพื้นไม้นะครับกับพื้นไม้กับแผงหลังเนี่ย ประเภทฟอยล์นะครับ ไม้เนี่ยมันก็มีฟอยล์เนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับมันก็ไม้เวลาวิ่งเนี่ยเวลาถูมันก็ยังดังอิดอัดอิดอัดอยู่ดีนะครับจริงๆประเภทเนี้ยที่เอาไม้ไปประกบหรือ turn เนี่ย เราต้องใช้ประเภทที่เป็นยางดำนะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยหลังคาคันนี้มี damp เพิ่มด้วยนะครับเดิมไม่มีมาก็เก็บรายละเอียดให้ครบเลยครับส่วนไฟพวกนี้ลูกค้าเขามีมาแล้วนะมีมาแล้วไม่ได้ทำใหม่แล้วก็ใช้ของเก่าเขา ที่ประตูหน้าเนี่ยเราไล่เสียงกลางเสียงแหลมให้ใหม่นะครับแล้วก็ สรุปว่าตอนนี้คันนี้จะเปลี่ยนเสียงแหลมใหม่หมดเลยนะครับที่ประตูนะครับเป็นหกดอกนะก็จะใส่เป็นยี่ห้อ เอ็ม ที เอ็กซ์ ไป ก็ส่วนจอที่ว่าเสียอยู่นะครับเดิมก็ลูกค้าสั่งเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็อันนี้ก็ใส่เป็นจอเก้านิ้วนะครับเก้านิ้วตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ปลีโคม่ามีอาการไม่ค่อยดีครับก็สมชื่อเขาเลยก็เปลี่ยนใหม่ลูกค้าให้เปลี่ยนใหม่ก็จะมีแป้นสวิตช์นะครับ แป้นสวิตช์ต่างๆก็จะอยู่ที่นี่หมดนะฮะ ก็ดูเรียบร้อยสวยงาม แต่มันจะเสียอย่างเดียวนะครับสวิตช์แบบนี้ดูสวยดีแต่ว่าจะไม่ค่อยทนนะนี่ผมมาแจ้งลูกค้าไปแล้วนะ แล้วก็คันนี้จะมีบลูทูธเสริมด้วยนะครับ คันนี้ก็จะใส่บลูทูธเสริมไปด้วย ก็คือตัวนี้ก็จะเอาไว้ฟังเพลงฟังในรถนะครับ ดูหนังฟังเพลงไป ส่วนจะฟังนอกรถเนี่ย ก็ พวกจอเนี่ยยังไงก็บลูทูธเขาก็ยังไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นมันเป็นรุ่นจอที่ยังไม่ได้เป็นรุ่นที่เน้นคุณภาพเสียงนะครับ ก็เป็นเน้นแค่แบบแนวแนวฟังเพลงดูหนังไปนะครับ ในรถนะครับ ส่วนเราจะฟังนอกรถเราก็ใช้บลูทูธเสริมเอานะครับบลูทูธเสริมคันนี้จะเป็นรุ่นสิบไฟสิบสองโวลต์นะครับ ก็ได้ระยะไกลหน่อยก็ไกลกว่าตัวที่เป็นมากระจอนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับ
หนึ่งพันกิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาว รูปงามนางหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง ดังทะเล ที่คู่กับหาดทรายที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหาแต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย
พลังเสียงจัดกันแบบสุดแนว นี่คือทีมงานช่างแมวนวลจันทร์ครับ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ครับ เดี๋ยวก่อน วัยรุ่นแต่วงยาวไป เชิบเชิบเชิบ มาครับพี่พิเชษครับ อัปเดตดีกรีหน่อยครับผม หลากหลายดนตรีฮะดีกรีต้องสุดฮะ เชิบเชิบเชิบ
สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้งานติดตั้งใหม่ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ถ้ามีปัญหาเรื่อง เบสไม่แรงกลางแหลมไม่ชัด ไฟไม่พอ ก็เรื่องไฟไม่พอการทำไดผมจะรับทำเป็นบางคันนะไม่เพราะว่าก็ไม่ได้เซียนเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่าทำในส่วนที่เราถนัดมากกว่านะครับอันไหนทำได้เราก็จะรับทำนะครับอันไหนทำไม่ได้ก็จะไม่รับนะครับติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ครับ ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ